สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามทางช่องอยู่นะครับ หายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วครับไม่สบายไม่สบาย นะฮะ วันนี้ก็หายแล้ว ไม่สบายมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผม วันนี้ก็ไปตามเลขของแม่เล็กมานะที่อำเภอเพ็ญ แม่เล็กบอกว่าเข้าปังปัง เห็นไหมวิ่ง7 กับ 8แกว่างวดนี้วิ่งมาแล้ว5 กับ 4ว่างั้น เรามาตามดูว่าจับคู่จะได้ตัวไหน งวดก่อนนู้น0 กับ 1เข้าปังปังนะฮะทั้งบนทั้งล่าง7 กับ 8ก็เข้าที่70ล่าง งวดนี้4 กับ 5เอาไม่เสียเวลาครับเรามาจับรหัสลับ369กับตัวเลขของ แม่เล็กขายลอตเตอรี่ดูนะฮะ เนี่ยมันแม่นยำอยู่นะจับ4ตัวเนี่ย เอาตัวแรกกับตัวสุดท้ายเท่านั้นแหละ นะฮะตัวกลางๆก็ลองไว้แต่มันเข้านะจับ8ตัวเลขมา2จับแล้วได้8นะฮะ ตามดูนะครับผม ตามดูตามดู บางคนบอกว่าอย่าพูดมากนะเอาตัวเลขมาเลยว่าอย่างนั้นเลขวิ่งแม่เล็ก ต้องทำให้ดูแหละครับถ้าไม่ดูก็ ไม่เข้าใจ ว่าทำแบบไหนนะ เลขวิ่งแม่เล็กอ้าวสีก็ชีจางไปแล้วนะ16 พย 65พอใช้ได้นะฮะ แต่ก็จางอยู่เอา ก้านใหม่ลองดู เลขวิ่งแม่เล็กอ้าวงวด นี้4 กับ 5นะ4 กับ 5งวดก่อนโน้น7 กับ 8งวดก่อนโน้น0 กับ 1วันที่เท่าไหร่ล่ะ เขียนเป็นวันที่จะดีไหม นะ งวด4 กับ 5งวดนี้นะ16 พยนี่นะ เดี๋ยวจะเขียนวันที่ให้ นี่นะเขียนตรงนี้แหละ16 พยนี่แหละ65นะ นี่นะงวดต่อไปตรงนี้ งวดเมื่อกี้วิ่ง7 กับ 8ใน1 พย65นะฮะ งวด0กับ1นี่16 ตุลา ตค65นะฮะ ตุลาพฤศจิกาธันวาถูกนะ จับรหัส369นี่จับแบบไหนนะฮะก็เดินไป3แต้มนั่นเองนะฮะ บางคนอาจจะไม่รู้จักว่าจับแบบไหน เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะจับให้ดูนะฮะ เอาเป็นสีแดงดีกว่า งวด16ต่อข้อ65นะมาที่0กับ03แหละครับไปก่อนเพื่อนเลย03 04 05 06นี่1ก็เป็น14แล้ว14 15 16 17ได้เลขเท่านี้แล้วมันออกไหมมันออกไหมนะฮะ มันก็ออกตามระเบียบของมันนะฮะ ออกที่ตัวนี้นะ06กับ15ใช่ไหม มันออกแล้วก็เรามาตามงวดนี้ได้มา7กับ8นะก็ว่า รหัส369จับแบบไหนครับผม7ก็นับไป3แต้มก็70ไปเลยนะ เอาสีไหนเขียนดีเอาสีน้ำเงินดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ขั้นกัน70นะ71 72 73แล้วก็8 81 82 83 84เกือบไม่พออ่ะพอเห็นนะ มันเข้าไหมเข้าไหมนี่แหละมันเข้าที่70เนี่ยตัวเลขล่างนะเข้าล่างนะ เข้าล่าง70นะงวดที่แล้ว งวดก่อนโน้นเข้าบนล่างนะบน ล่าง15ใช่ไหม งวดนี้ได้มา4กับ5นี่จะมาตัวไหนนะเดี๋ยวเขียนลงดีกว่านะเขียนลงมาอย่างนี้ดีกว่า4กับ5 4ก็47แล้วครับผม47 48 49 40 5ก็58 59 50 51ได้เลข8ตัวนะ คิดว่าจะมาตัวไหนครับผม มีใครคิดออกไหมว่าจะมาตัวไหน นะอาจจะวงกลมให้นะเลข8ตัวนี่เราก็ต้องเดาว่าเลขแม่เล็กวิ่ง4กับ5ถ้า4มานะเอาซะ2ประตู40 49นะ55นี่ก็เอาที่58 59นะ เอา4ตัวนะเป็นชุดล่างชอบที่ชุดล่างมากกว่านะ บนล่างได้นะแต่ให้ระวัง40นะ49 59นี่ก็สำคัญนะ49 59 40แล้วก็58ใช่ไหม40น่าจะเอา50นะ ระวังนะครับ4ตัวนะ5ตัวก็คือ58นะตัว58มีนะ48 47เอาเท่านี้แหละครับผม ให้ระวังชุดล่างนะ เม็ดเดียว40นะ เลขวิ่งแม่เล็กสำคัญนะครับเข้าเคยเข้าบ่อยๆนะเข้าแบบ ยาวเลยนะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่70นะฮะ ปังงวดก่อนโน้นก็06กับ15นะคลิปเก่าๆก็ทำไว้ให้ดูอยู่นะครับผม แต่ใครทำบางคนก็ทำเป็นนะ เรียนแบบปู่เยี่ยมทำก็โอ้ยสบายมากรหัส369นะ4ก็ไล่ไปเลย47เดินไปอีก48 49 40เนี่ย4ตัวเนี่ยมันมาตัวหนึ่ง ถ้าเลขวิ่งมันถูกกันมานะ ถ้า5ก็58 59 50 51นะไปซะอย่างนั้นนะครับผม ไปซะอย่างนั้นประมาณสัก ได้เลข8ตัวนะ เลขแม่เล็กนี่ก็เป็นเลขของ หลวงพ่อนะ เลขแม่เล็กเนี่ยเป็นเลขของหลวงพ่อพระธุดงค์นะ แม่เล็กไปเจอที่กลางทาง รับหลวงพ่อไปด้วยหลวงพ่อก็ ให้เบอร์โทรกันไว้ ท่านก็ไปกรรมฐานตามป่าตามดงนะฮะตามถ้ำนั่นแหละ อยู่แต่ป่าครับไม่เข้าเมืองเข้าบ้านสักทีหลวงพ่อองค์นี้ แต่โชคลาภมาแกก็โทรบอกนะฮะ แม่เล็กก็ได้จัดปัจจัยทายทานนะโชคลาภหลายครั้งนะแม่เล็ก ครั้งละ 20,000 30,000นะได้บ่อยๆนะไม่เข้าบนก็เข้าล่างนะครับ หลุดมีน้อยนะแต่ว่าเข้ามานี่3งวดปังๆแล้วนะ เท่าที่ผมติดตามมางวด0กับ1ไม่ได้ไปถามนะ แต่ว่างวด78ไปถามมาได้7กับ8เข้า70ปังนะงวดนี้4กับ5อ้าวถ้าชอบก็ชอบที่ตัวล่างแหละครับเป็นเลขล่าง ก็ลองหาตัวลองดูนะ รหัสใช้รหัสจับแต่ก่อนผมไม่จับนะผมให้เป็นตัววิ่งไปให้จับกันเอง แต่เดี๋ยวนี้ผมจับรหัส369จับให้นะฮะ ก็มีผิดมีถูกแล้วฮะจับก็เหมือนกัน บางทีก็ถูกบางทีก็ผิด แต่ว่าส่วนมากมันถูกมากกว่านะ ใช้รหัส369จับ ก็ตามต่อคลิปต่อไปนะ คลิปแม่เล็กไปแล้วนะ ต่อไปก็คลิปสอดแนมนะจะให้สัก2คลิป ในวันนี้ อ่ะหมดเวลาแล้วครับผม อำลาพระจางนะฮะมีเงินมีทองมีอยู่มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้ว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 